วัสดีค่ะ ขออนุญาตรีวิววันนี้พามาชมตัว Toyota Hilux Vigo นะคะ เป็นตัวแชมป์ TRD Smart Cab เปิดแคปได้นะคะ รุ่นตัว E ค่ะ มีอินเตอร์นะคะ รถปี 2013 เครื่อง 2.5 นะคะ เดี๋ยวมาดูสภาพรถรอบคันค่ะ คันนี้นะคะก็จัดทรงใหม่แล้วก็แม็กนะคะ ได้แม็กเวล4ล้อ ทรงหล่อสวยมากเลยนะคะ มาดูสภาพด้านหน้านะคะ ตัวไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์เลยนะคะ มีไฟตัดหมอกพร้อมกระจังหน้าสวยค่ะ ไม่มีแตกร้าวนะคะ ฝากระโปรงสีสันสวยงามนะคะ มีอินเตอร์ ส่วนกระจกค่ะไม่มีแตกร้าวค่ะ ฟิล์มติดให้เรียบร้อย ภาษีไม่ขาดนะคะ จะหมด วันที่ 28 ตุลา68 ก็ใช้งานต่อยาวๆเลยค่ะ สภาพสีสันคิ้วด้านข้างนะคะ สวยงามนะคะ เดี๋ยวดูสภาพ ยางแล้วก็แม็กนะคะอันนี้แม็กวิลค่ะ ส่วนยางนะคะ ก็จะได้เป็นยางขอบ 18 ปี 23 นะคะ 4 ล้อเลย ถือว่าเป็นยางใหม่นะคะ แล้วก็แชททรงแชทซีไม่มีผุนะคะ แชทซีสวยๆเลย เดี๋ยวดูภายในนะคะ ฝั่งคนนั่ง เปิดแคปได้นะคะ ขึ้นลงสะดวก ด้านในกว้างๆค่ะ แผงประตูนะคะ ตรงนี้มีใส่ลำโพงดอกเล็กมานะคะ1จุด ตรงนี้หนังผ้าตึงๆนะคะ ด้านในเบาะได้เป็นเบาะผ้าเดิมของ TRD นะคะ คอนโซลหน้าสวยๆเลย เครื่องเล่นเดิมนะคะ แผงแอร์อยู่ครบเลย เกียร์ธรรมดา 5 speed นะคะ ช่องเก็บของ ด้านหน้านะคะ เกียร์รถ นี่ ดูสภาพเพดานค่ะด้านบน ด้านหลังมีตีตู้มานะคะ แล้วก็มีเบาะให้นะคะ ด้านบนเบาะนุ่มๆเลย พนักพิงอยู่ในสภาพดีนะคะ ดูซอกหลืบค่ะ น็อตด้านข้างไม่ขยับนะคะ ซอกหลืบสวย น็อตประตูนะคะ เดี๋ยวแกะพาดูเม็ดอาร์คนะคะ ฝั่งนี้ แน่นหน่อย ด้านข้างนะคะ เดี๋ยวไล่ไป อาร์คตอกชัดๆเลยโรงงานนะคะ ตรงนี้ นะคะ สภาพดีอาร์คสวยนะคะ รถไม่เคยพลิกคว่ำค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันต่อนะคะ สภาพแม็กไลเนอร์ด้านหลังค่ะ อันนี้แม็กไลเนอร์น่าจะเคยเจาะใส่คอกหรือหลังคามานะคะ มีร่องรอย ส่วนด้านหลังค่ะ กระบะท้ายนะคะ อันนี้สภาพดีค่ะ มีลักยิ้มเล็กน้อยนะคะ เป็นจุดนี้ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็สภาพไฟท้ายทั้งสองฝั่งก็อยู่ในสภาพดีไม่มีแตกร้าวนะคะ ท่อก็จะเป็นท่อแต่งหน่อยนะคะ เสียงดังหน่อยนิดนึง ช่วงล่างสภาพดีนะคะ แหนบได้แหนบเดิมโรงงานมี5แผ่น แล้วก็ยางอะไหล่1เส้นด้านล่างไม่มีผุนะคะ กระบะด้านล่าง ดูเสาข้างล่างค่ะ น็อตเดิมๆนะคะ รอยเม็ดอาร์คอยู่ครบเลย นี่กระบะด้านล่างนะคะ ไม่มีผุ สีสันด้านข้างฝั่งนี้นะคะ ด้านข้างมีลักยิ้มประมาณนี้นะคะ เล็กๆหนึ่งจุดสีขาวเนี่ยประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวดูด้านในฝั่งคนขับนะคะ รอยสติกเกอร์เดิมๆเลยนะคะ ซอกหลืบ น็อตเดิมๆนะคะ เปิดออกกว้างนะคะโปร่งโล่ง ขึ้นลงสะดวกนะคะ เดี๋ยวดูเลขไมล์กันหน่อยค่ะ คันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 189,000 กว่ากิโล เดี๋ยวดูเช็คกระจกไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ลง ขึ้น สองฝั่งนะคะ ใช้งานได้ปกติเลย เดี๋ยวเราดูอาร์คฝั่งนี้กันค่ะ นี่ อาร์คสวยนะคะ แกะให้ดูหมดเลยนะคะ ลูกค้าจะได้เห็นว่า รถยังเป็นอาร์คเดิมๆนะคะ รถไม่เคยพลิกคว่ำ ลายอาร์คสวยเลยค่ะ เดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงเครื่องนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันค่ะ เดี๋ยวมาดูสภาพห้องเครื่องนะคะ น้ำยาคูลแลนต์นะคะ น้ำยาหล่อเย็น ชมพูใสๆเลย ห้องเครื่องล้างทำความสะอาดเรียบร้อยค่ะ ดูเลขน้ำมันเครื่องนะคะ เครื่องดีไม่มีควันไม่มีไอนะคะ ดูซอกหลืบค่ะและฝากระโปรงไม่ขยับนะคะ สติ๊กเกอร์มอกแผ่นเพจเรียบกริบค่ะ มาดูหน้าคานนะคะ วงกลมคมกริบเลย ตอก L นะคะ ด้านหน้ารอยเลของค์เลข R ค่ะ เลขหน้าคานตอก R ค่ะ ซอกหลืบสวยนะคะ ฝากระโปรงไม่ขยับ ฝากระโปรงค่ะ เดิมๆนะคะ ตอกโตโยต้านะคะสติ๊กเกอร์เดิมๆเลย ด้านหน้านะคะ ไม่มีเบี้ยวนะคะ ประมาณนี้นะคะ คันนี้ราคาเปิดอยู่ที่ 239,000 นะคะ ได้ตัว TRD ตัว Smart Cab เปิดแคปได้หน้าแชมป์ด้วยนะคะ สนใจทักมาสอบถามกันก่อนได้ค่ะ รถจอดอยู่ที่เต็นท์รถวิเชียรรถดี อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ คันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ